เป็นไงบ้าง อัจฉราพร เผยการปรับตัว วอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนลุย VNL 2025 สนาม 3 เป็นไงบ้าง อัจฉราพร เผยการปรับตัว วอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนลุย VNL 2025 สนาม 3 ที่สหรัฐ วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 เพียวอัจฉราพร คงยศกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยความเคลื่อนไหวล่าสุดหลังเดินทางไปฝึกซ้อมปรับตัวที่สหรัฐอเมริกาก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่เมืองอลิงตันรัฐเท็กซัสวันที่ 10-14 กรกฎาคมนี้ หลังจากเดินทางถึงสหรัฐอเมริกาก็ได้ให้นักกีฬาได้ปรับตัวกับเวลาท้องถิ่นก่อนเข้าสู่โปรแกรมฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ 5 กรกฎาคม ทั้งเช้าและเย็นช่วงละ 2 ชั่วโมง โดยช่วงเช้าเน้นการซ้อมเบาๆส่วนช่วงเย็นซ้อมเข้มข้นเพื่อหาวิธีต่อกรความแข็งแกร่งของเจ้าภาพสหรัฐในเกมแรก กัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศกล่าวว่าเรามีโอกาสได้ไปซ้อมตอนเช้าไปยืดเส้นยืดสายหน่อยค่ะเพราะว่าเรามาถึงค่อนข้างเช้า แล้วก็ตอนกลางวันคุณหมอพยายามไม่ให้เรานอนเลย ก็ให้เราไปทานอาหารไทยมีพี่ๆใจดีมาเลี้ยงอาหารไทยค่ะ แล้วเราก็ออกไปเดินรับแดดค่ะ เพราะว่าถ้าเรากลับไปที่โรงแรมเราหลับแน่นอนแล้วก็ฝืนไปนอนอีกทีตอน 2 ทุ่มเลยถือว่าทุกคนปรับตัวได้ดีค่ะทุกคนก็พยายามฝืนไม่นอนเพื่อเก็บแรงไว้นอนทีเดียวค่ะ ตอนเช้านี้หนูมองว่าทุกคนร่างกายค่อนข้างดีค่ะปรับตัวกันได้ไวค่ะการซ้อมก็ดีค่ะได้ไปสัมผัสบอลหน่อยไปวิ่งซ้อมเอาแรงหน่อยเพราะถ้าเราไม่ได้สัมผัสบอลเลยมันจะห่างหายไปหน่อยฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราค่ะเพราะว่าเราก็พยายามปรับตัวให้ไวที่สุดมีคุณหมอที่มาช่วยพวกเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าเราจะปรับตัวได้เร็วค่ะโปรแกรม VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกาเวลาไทย 10 กรกฎาคม 2568 7:30 น.ไทยพบสหรัฐอเมริกา 11 กรกฎาคม 2568 4 นาฬิกาไทยพบเยอรมนี 12 กรกฎาคม 2568 4 นาฬิกาไทยพบโดมินิกัน 14 กรกฎาคม 2568 3 นาฬิกาไทยพบแคนาดา